ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BangkokOnSite กับผมไอเดียดารันพบครับ ช่วงที่ผ่านมาในรายการตอนยาวแบบนี้ที่ไม่ใช่รายการสั้นหรือ Short on Site เนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะพาไปชมพวกโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นโครงการของภาครัฐ อย่างทางด่วนรถไฟฟ้าหรือว่าพวกทางเท้ากันมาต่อเนื่องเลย ดังนั้นวันนี้เราเลยจะเปลี่ยนบรรยากาศมาชมโครงการของภาคเอกชนกันบ้าง ซึ่งก็ต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นอาคารสูงที่มีความโดดเด่นในด้านการออกแบบเป็นอย่างมาก และยังมีตำแหน่งที่ตั้งที่ไม่ธรรมดา เพราะอยู่บนทำเลพระรามสามติดสะพานภูมิพลที่เป็นแลนด์มาร์คระดับโลกในย่านนี้เลย ซึ่งก็แน่นอนว่าอาคารที่ผมจะพาทุกคนมาชมกันในวันนี้ ก็คืออาคารสำนักงาน KingBridge Tower ที่อยู่ข้างหน้าของเราตรงนี้นั่นเองนะครับ โครงการนี้ก็เป็นอาคารสำนักงานพร้อมพื้นที่ retail ที่ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดกว่า หก ไร่ มีความโดดเด่นด้วยความสูงถึง ห้าสิบสอง ชั้น หรือราวๆ สองร้อยหกสิบ เมตร ซึ่งเมื่อสร้างเสร็จก็จะเป็นอาคารที่สูงที่สุดในย่านพระรามสาม แล้วก็เป็นอาคารสำนักงานที่สูงติดอันดับท็อป ห้า ของประเทศไทยอีกด้วยครับ จากตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไปชมบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าอาคารกัน แต่จากมุมมองตรงจุดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้สึกเหมือนๆกัน ว่าถ้าไม่มีพวกสายไฟสายสื่อสารระยงระยางมากมายมาขวางอยู่แบบนี้เนี่ยภูมิทัศน์ด้านหน้าตึกตรงนี้คงจะสวยขึ้นอีกมากแน่ๆ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ เพราะตอนนี้ทางการไฟฟ้านครหลวงเขาก็อยู่ระหว่างการดำเนินการเปลี่ยนสายไฟฟ้าจากระบบสายอากาศไปเป็นสายใต้ดินตามแนวถนนพระรามที่สามช่วงนี้กันแล้ว จริงๆตามแผนเดิมเนี่ยควรจะต้องทำเสร็จไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วด้วยแต่เหมือนจะเกิดความล่าช้าไปจากแผนอยู่บ้าง อย่างน้อยก็ยังพอจะใจชื้นได้ว่าในช่วงที่ไล่เลี่ยกันกับที่โครงการ KingBridge Tower แห่งนี้สร้างเสร็จ ทิวทัศน์ด้านหน้าโครงการก็คงจะดูโปร่งโล่งสบายตาขึ้นมาอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับณวันที่เรามาถ่ายทำซึ่งก็เป็นช่วงปลายเดือนสิงหาคมเนี่ยบริเวณด้านหน้าโครงการก็ยังมีการกั้นรั้วเมทัลชีตเอาไว้ตลอดแนวอยู่ แต่คาดว่าอีกไม่นานก็น่าจะรื้อออกเพื่อเปิดให้เห็นบรรยากาศของสวนหย่อมแล้วก็โถงด้านหน้าอาคารกันได้แล้ว เพราะตอนนี้ด้านในเขาก็เริ่มงานตกแต่งแล้วก็งานภูมิสถาปัตย์กันไปเยอะพอสมควรแล้ว อย่างที่เดี๋ยวเราพอจะได้เห็นกันแวบๆจากช่องด้านหน้านี้นะครับ ที่รั้วทางด้านนี้เองก่อนหน้านี้ก็เคยมีป้ายชื่อโครงการกับรูปประชาสัมพันธ์ติดเอาไว้ ซึ่งก็ถูกรื้อออกไปหมดแล้วเช่นกัน ก็แปลว่าเตรียมจะมีการรื้อถอนรั้วออกในอีกไม่นานนี้แล้วจริงๆด้วยครับ เดินเลยมาทางด้านซ้ายสุดของโครงการ ก็มีช่องประตูสำหรับรถก่อสร้างอยู่อีกหนึ่งจุดที่เปิดเอาไว้ ซึ่งจากมุมนี้เราก็พอจะมองเห็นพื้นที่ชั้นล่างๆของตัวอาคาร ซึ่งจะเป็นโซน retail หรือว่าร้านค้าปลีกที่มีถึง สี่ ชั้น เหมือนห้างขนาดเล็กที่รวบรวมทั้งร้านค้าร้านอาหาร มาตอบโจทย์ความต้องการของคนในย่านนี้ ที่ยังไม่ค่อยมีตัวเลือกมากนักได้พอดีเลยนะครับ โครงการ KingBridge Tower แห่งนี้เนี่ยก็เป็นโครงการของบริษัทสหแคปปิตอลทาวเวอร์จำกัดในเครือสหพัฒน์ผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภครายใหญ่ที่เราส่วนใหญ่ก็คุ้นเคยกันดีเลยนี่เอง และที่น่าสนใจก็คือโครงการนี้เป็นการเข้ามาลงทุนด้านอาคารสำนักงานเป็นแห่งแรกของบริษัทเลยด้วยครับ โดยตัวอาคารเขาก็ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน โดยบริษัทสถาปนิกชื่อดังอย่าง เอ สี่สิบเก้า แล้วก็ก่อสร้างโดยบริษัทไทยโอบายาชิ ซึ่งเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะมีพื้นที่ใช้สอยรวมกว่า แปดหมื่นห้าพัน ตารางเมตรภายในก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่สำนักงานให้เช่า มีพื้นที่ retail Co-working Space ห้องประชุม ห้องอาหารวิวแม่น้ำ หรือว่า River View Canteen แล้วก็ Facilities อื่นๆ อีกมากมายเลย โดยไฮไลท์สำคัญที่เราสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วตอนนี้เนี่ย ก็จะมี Sky Garden เป็นพื้นที่สีเขียว สามร้อยหกสิบ องศาขนาดใหญ่รอบอาคารบนชั้น ยี่สิบสาม สำหรับการผ่อนคลายระหว่างวัน ถัดขึ้นไปอีกบนชั้น สามสิบเก้า ตรงลานใหญ่ๆที่ยื่นออกมาจากตัวอาคาร จะเป็น Sky Lounge พร้อมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ที่มีจุดชมวิวพื้นกระจกเป็นลูกเล่นเล็กๆแทรกอยู่ด้วย แค่นี้ก็น่าตื่นตาตื่นใจแล้วนะครับ สำหรับโครงการระดับแลนด์มาร์คเกรด เอ แห่งนี้ เมื่อมองจากด้านข้างถัดจากโซน tower หลักมาที่ด้านหลัง ก็จะเป็นส่วนของอาคารจอดรถที่สามารถรองรับรถยนต์ได้มากกว่า แปดร้อย คัน พร้อมพื้นที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี ถึงกว่า สามสิบ จุดเลยครับ อีกหนึ่งจุดสำคัญที่ต้องพูดถึงเลย แม้จะไม่ได้อยู่ภายในอาคาร แต่ก็มีความเชื่อมโยงกับโครงการโดยตรงเลยเนี่ย ก็คือการที่ทาง KingBridge Tower เขาได้ยินดีนำที่ดินเปล่าขนาด สิบเจ็ด ไร่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ตรงข้ามโครงการ ซึ่งก็เป็นที่ของเครือสหพัฒน์เองที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ย มาพัฒนาเป็นสวนสาธารณะ เพื่อเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาใช้บริการกันได้ฟรี สอดรับตามนโยบายสวน สิบห้า นาทีของกทมก็เรียกว่าเป็นการคืนกำไรสู่สังคมได้อย่างเป็นประโยชน์และลงตัวมากๆ แถมยังช่วยยกระดับมูลค่าของพื้นที่โดยรอบอาคารขึ้นไปอีก ซึ่งตอนนี้เขาก็เริ่มมีการนำต้นไม้บางส่วนเข้ามาปลูกกันแล้วด้วย ยังไงก็เตรียมตัวรอชมความสวยงามของสวนใหม่ในทำเลระดับโลกกันได้ในเร็วๆนี้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดณช่วงปลายเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมข้อมูลอัปเดตแบบคร่าวๆของโครงการ KingBridge Tower แห่งนี้ครับตามแผนงานโครงการก็คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมด และเปิดให้บริการได้ในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นี่เอง ก็หวังว่าหลังจากที่โครงการนี้ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์และเปิดให้เข้าชมได้แล้วเนี่ย ทาง BangkokOnSite คงจะได้มีโอกาสกลับมาเก็บภาพบรรยากาศทั้งภายนอกและภายในอาคารแห่งนี้ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแบบเต็มๆกันอีกครั้ง ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ ชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลย หรือถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเรา ก็สามารถโดเนทกันเข้ามาได้ผ่านทางปุ่ม Super Thanks ของ YouTube ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เช่นกันครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ BangkokOnSite ตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ